ค่ะสำหรับโรงเรียนเทศบาลสามตลาดล่างนะคะเราได้มีการเตรียมการกันค่ะสำหรับการป้องกันโควิด สิบเก้า นะคะของโรงเรียนนะคะจะมีเริ่มตั้งแต่การ จัดการเรียนการสอนที่เราแบ่งนักเรียนออกเป็นสองกลุ่มค่ะกลุ่มที่หนึ่งและก็กลุ่มที่สองโดยแบ่งเป็นสายชั้นนะคะกลุ่มที่หนึ่งก็จะเป็นสายชั้นอนุบาลหนึ่งอนุบาลสามปสองปสี่ปหกและมสามค่ะที่เหลือก็จะอยู่กลุ่มที่สองนะคะสำหรับการจัดเรียนก็คือกลุ่มที่หนึ่งเราจะมาเรียนกันทุกวันจันทร์และวันพุธส่วนกลุ่มที่สองนั้นก็จะมาเรียนกันในวันอังคารและวันพฤหัสสำหรับวันศุกร์นะคะก็จะสลับระหว่างกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สองโดยที่ทางโรงเรียนก็จะแจ้งไปยังผู้ปกครองอย่างชัดเจนนะคะว่า นักเรียนกลุ่มที่หนึ่งมาเรียนวันไหนบ้างแล้วก็นักเรียนกลุ่มที่สองมาเรียนวันไหนบ้างนะคะเพื่อเป็นการ ปลอดภัยแล้วก็ในการควบคุมนักเรียนได้อย่างชัดเจนค่ะ ส่วนหลักสูตรที่เราจัดเรียนการเรียนการสอนให้กับนักเรียนนะคะก็ไม่เสียหายนะคะไม่ไม่ทำให้เกิดความเสียหายกับหลักสูตรขั้นพื้นฐานโดยการที่ทางโรงเรียนของเรานะคะยึดหลักสูตร อย่างเช่นวิชาภาษาไทย เรียนห้าชั่วโมงต่อสัปดาห์เราก็จะจัดให้เรียนที่โรงเรียนสามชั่วโมงแล้วก็กลับไปเรียนที่บ้านสองชั่วโมงค่ะซึ่งคิดว่าตรงนี้จะไม่เป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเรียนการสอนค่ะ ส่วนมาตรการการป้องกันเวลาที่จะเดินทางเข้ามาที่โรงเรียนนะคะก็จะมีการ คัดกรองค่ะโดยที่ผู้ปกครองจะต้องมาส่งนักเรียนที่หน้าโรงเรียนเราจะไม่อนุญาตให้ผู้ปกครองเข้ามาในโรงเรียนโดยไม่จำเป็นนะคะ จากนั้นก็เด็กๆจะล้างมือค่ะเราจะมีอ่างล้างมือตั้งไว้นะคะเป็นจุดนะคะให้นักเรียนล้างมือหลังจากนั้นก็จะเช็คอุณหภูมิของร่างกายเมื่อเช็คอุณหภูมิของร่างกายเรียบร้อยแล้วก็จะมีการ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์อีกครั้งหนึ่งนะคะจากนั้นนักเรียนก็จะนั่ง ที่โดมค่ะโรงเรียนของเรามีโดมนะคะจะมีการนั่งรอเว้นระยะห่างโดยที่จะรอเพื่อทำการเข้าแถวพร้อมกันและขึ้นห้องเรียนพร้อมกันค่ะเราจะไม่ปล่อยให้นักเรียนขึ้นห้องเรียนด้วยตัวเองนะคะเนื่องจากว่านักเรียนอาจจะไป ซุกซุกซนนะคะแล้วก็เกิดการสัมผัสกันซึ่งเราก็ทราบกันดีนะคะว่าเด็กๆอะค่ะ โควิด สิบเก้า นี้กับเด็กๆจะเกิดอาการเนี่ยช้ามากเพราะว่าถ้าหากมีเชื้ออยู่ที่ตัวเด็กเนี่ยจะไม่ปรากฏ อาจจะปรากฏไปแล้วหนึ่งเดือนนะคะถึงจะปรากฏเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องป้องกันให้ดีที่สุดค่ะส่วนการรับประทานอาหาร โรงเรียนของเรานะคะเราก็จะมีการดูแลนักเรียนในการรับประทานอาหารอย่างดีนะคะก็ให้ทานในห้องเรียนมีการที่จะปล่อยให้นักเรียนไปรีแลกซ์ภายนอกห้องเรียนได้ด้วยนะคะโดยการที่จะมีพี่สภานักเรียนและมีคุณครูประจำชั้นคุณครูประจำวิชานะคะดูแลนักเรียนอย่างใกล้ชิดค่ะนักเรียนของเราที่นั่งเรียนนะคะภายในห้องเรียนของเรานะคะจะไม่เกินยี่สิบคนค่ะโดยที่เราก็จัดที่นั่ง เว้นระยะห่างแล้วก็มีแผงสำหรับที่จะป้องกันให้นักเรียนสามารถรีแลกซ์ได้ถ้า หายใจไม่สะดวกในการที่จะสวมใส่แมสตลอดเวลานักเรียนสามารถอาจจะดึงแมสออกได้บ้างเป็นระยะเพราะว่าเรามีจุดที่กั้นของโต๊ะเรียนเนี่ยค่ะอย่างชัดเจนอยู่แล้วค่ะการส่งงานของนักเรียนก็เหมือนกันค่ะที่โต๊ะคุณครูนะคะก็จะมีการกั้นเหมือนกับ ธนาคารหรือเอกชนทั่วไปนะคะที่ว่าเด็กๆจะส่งงานโดยจะไม่ได้ใกล้ชิดหรือสัมผัสกับคุณครูค่ะ ก็สำหรับโรงเรียนเทศบาลสามนะคะก็ จะดูแลนักเรียนให้ปลอดภัยที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ